สวัสดีค่ะ เพจเมียหมวดพาลงทงเด้อค่ะมื้อนี้เนาะ เบิ่งวันหยุดชีวิตของผู้หมวดเพิ่นมานา นาโคกเลยค่ะนาโคก แต่ว่าก็แห้งแห้งเป็นตาเหลือโตนหลาย มื้อวานฝนตก ก็บ่พอที่สิขังน้ำได้ ค่ะบ่พอสิได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ข้าวก็อยากงามอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่มีน้ำขังค่ะ ทางอื่นเป็นคือทางเฮาบ้านเฮาบ่น้อทางอุดรคือเป็นจั่งซี้เนาะค่ะนี่ แห้งหลายข้าวก็แห้งตายสิรอดตายสิได้กินบ่ อะค่ะ
โอ้ตาย
ชีวิตบ้านคักบ้านแน่ค่ะ <laughs> เอามันญี่ปุ่นมาปลูกจักสิได้กินหรือบ่ได้กินหญ้าหลายหลายค่ะเบิ่งดูแหน่
ตายแท้ๆครับ อย่างห้อมป่า บ่ได้กินข้าวก็ได้กินมันนี่ละเอา
<laughs> มาลุ้นช่วยเพิ่นเด้อค่ะว่าสิได้กินหรือบ่ได้กิน <laughs> สับหญ้าจักหน่อยแหน่ป๋าเอ้ย
มันบ่ได้กิน
<laughs>
หัวมันก็กินยอดมันนี่ละเอา
เพิ่น เพิ่นมักกินยอดดู๋ๆค่ะ
มัน กินใบ
<laughs>
ไม่ใช่มันกินหัว
<laughs>
อ่อนดูใบ
อ่อนซอนนา อ่อนซอนนาโคกบ่ค่ะต้นข้าวก็ได้อยากงามอยู่ค่ะแต่ว่าบ่มีน้ำขัง คันสิใส่ปุ๋ยก็บ่มีน้ำขังมันก็สิตายคือเก่า ค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง
เอามาอีกคุณ ใส่ตรงลืมแรง
อันนี้ก็ปลูกไว้ไผ่ตงลืมแล้งค่ะไผ่กิมซุงค่ะก็คือสิได้กินอยู่ดอกค่ะเพราะว่าไผ่เพิ่นทนแล้งอยู่ แต่ว่าข้าวเรานี่ติสิได้กินบ่ นาโคกก็โคกคักโคกแน่ค่ะ โคกหลายเป็นตาเหลือโตนค่ะ ข้าวอยากงามอยากงามอยู่ค่ะนี่ข้าวอยากงามอยู่ แต่ว่าฟ้าฝนบ่เป็นใจ ทางอื่นมันเป็นคือทางอุดรบ่น้อค่ะน้อนี่ ออนซอนข้าวอยู่
บ่ได้กินข้าวก็กินมันนี่ละ
ค่ะ
เอา
วันหยุดก็ได้มาเบิ่งนาแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ ตำรวจบ้านนอกก็เทิงเฮ็ดนาแหน่ เทิงเฮ็ดงานแหน่
เฮ็ดไร
อาศัยเงินเดือนอย่างเดียวบ่พอกินดอกค่ะ ภาระหลายแม่นบ่ท่าน
แม่นเยอะ เมียสองลูกสาม
อุ๊ยเว้าไป เว้าไปถูกด้ามเสียมเด้อ
<laughs>
สร้างว่าแท้ มันสิได้กินบ่ล่ะค่ะเทิงข้าวเทิงมัน
ไม่ได้ซีเรียส ถึงไม่ได้
หรือสิได้กินอิหยัง
หัวขอให้ได้ยอดพอไปได้ทำพันธุ์ต่อ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
ไม่ซีเรียส
ค่ะ ค่ะมื้อนี้มาพามาเบิ่งนาค่ะ พามาเบิ่งนาโคกค่ะมื้อนี้ ข้าวก็ทรงอยากงามอยู่ข้าวหว่านเด้อค่ะบ่แม่นข้าวดำข้าวหว่านบ่มีน้ำดำ
เอา โอเค
ก็เลยหว่านค่ะ บ่ได้กินข้าวก็กินมันเนาะค่ะ ถ้าบ่ได้กินอีหลีจักอย่างก็สิได้ซื้อข้าวห้างคือว่านั่นล่ะค่ะ ข้าวห้างมีหลายยี่ห้อมีหลายชนิดให้ซื้อให้เลือกอยู่ค่ะ แต่ว่าได้ยินเลาเว้าแว่วๆว่าหมู่ทางใดที่เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันหมานเพิ่นเลาก็ว่าเลาสิไป
อำเภอโค้ง
ขอนำหมู่อยู่ <laughs> ฟังไว้เด้อค่ะหมู่หมวด
โคราชกับชัยภูมิเขางาม
<laughs> จุดมุ่งหมายแล้วก็มี
ทั้งแกงคอ
จุดมุ่งหมายแล้วก็มีอยู่เด้อค่ะ เลาก็สิไปหาขอหากินนำหมู่ทางใดที่เพิ่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดหมานๆ พุ้นเด้อค่ะ
ทั้งคนละ
<laughs> เฮ็ดงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง มาเฮ็ดนาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเลยค่ะ บ่ได้ดูแลเต็มที่
ไปหาลำขอข้าวกินทั้งคนละ
<laughs> ตามเลาว่าล่ะค่ะ
นี่ไผ่บงนี่
ไผ่ตงลืมแล้งกับไผ่บงว่าซั่นเด้ค่ะ
ไผ่ตง ไผ่ตงลืมแล้ง อันนี้ไผ่บง
ค่ะ
ไผ่บงเนี่ยเพิ่นไว้ถ้าเฮ็ดตอก
คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
จับตอกมัดข้าวมัดกล้า
ค่ะ ค่อยพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ
มัดดอกเบิ่งส่งล่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ